นักเรียนมาดูการหาผลคูณ และผลหารของจำนวนที่อยู่ในรูปกรณฑ์ ครูจะยกตัวอย่างให้ดูการหาผลคูณและผลหารของจำนวนที่อยู่ในรูปกรณฑ์ ข้อที่หนึ่ง การหาผลคูณเวลาคูณให้นักเรียน เอาวงเล็บที่หนึ่งไปคูณกับวงเล็บที่สอง ด้านหน้าเครื่องหมาย รูทตัวนี้อ่านว่าสัมประสิทธิ์ คือเลขสามสัมประสิทธิ์ลบสอง สี่ลบสามเวลาคูณนะคะคูณอย่างนี้ ชุดที่หนึ่ง คือสามรูทห้า โยงมามาคูณกับสี่รูทห้าอันนี้เรียกว่าชุดหนึ่ง เอาตัวข้างหน้าคูณกับตัวข้างหน้าเอาตัวรูทคูณกับตัวรูท ตัวข้างหน้าคูณกับตัวข้างหน้าดังนั้นสามคูณสี่ได้เท่าไหร่ ได้สิบ สอง รูทห้าคูณกับรูทห้าได้รูทยี่สิบห้า ต่อไป อันนี้คือตัวที่หนึ่งเขียนไว้ว่าตัวที่หนึ่ง ต่อไปเอาสามรูทห้าตัวเดิม มาคูณกับ ลบสามรูทเจ็ดข้างหน้าตัวนี้เป็นเครื่องหมายบวกบวกคูณลบได้ลบการคูณเครื่องหมายต่างกันคูณกันได้ลบ ทีนี้เอาตัวข้างหน้า คูณกับตัวข้างหน้าตัวรูทคูณกับตัวรูทสามคูณสามได้เก้า รูทห้าคูณรูทเจ็ดได้รูทสามสิบห้า อันนี้คือการคูณของตัวที่สองใช่ไหมคะเนี่ย ต่อไปตัวที่สามตัวที่สามก็คือลบสองรูทเจ็ดนะคะเนี่ย ลบสองรูทเจ็ด เอามาคูณสี่รูทห้าโยงมาอย่างเงี้ย จะได้ตัวที่สาม เขียนเอาไว้ ตัวข้างหน้าคูณกันก็คือสัมประสิทธิ์คูณกันลบสองคูณสี่ลบกับบวกคูณกันได้ลบได้ลบแปด รูทเจ็ดคูณรูทห้าได้รูทสามสิบห้า ต่อไปตัวที่สี่เอาตัวเดิมเอาลบสองรูทเจ็ดมาคูณ ลบสามรูทเจ็ดลบคูณลบเป็นบวกเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันเป็นบวก สัมประสิทธิ์สองคูณสามเป็นหก รูทเจ็ดคูณรูทเจ็ดเป็นรูทสี่สิบเก้า บรรทัดต่อมารากที่สองของยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถอดรากได้ใช่ไหมคะ รากที่สองก็คืออะไรคูณกันสองครั้งได้ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้าดังนั้นนักเรียนก็ได้สิบสอง คูณ ห้า ส่วนตัวนี้รูทเหมือนกันเนี่ย อันนี้รูทเหมือนกันนำมาบวกลบกันเลยลบเก้ารูทสามสิบห้าลบด้วยแปดรูทสามสิบห้า อ่ะเครื่องหมายเหมือนกันบวกลบกันได้ลบอะไรคะลบสิบเจ็ด รูทสามสิบห้า บวกด้วยหก หกเขียนไว้หก รูทสี่สิบเก้ารากที่สองของรูทสี่สิบเก้าก็คือเจ็ด หกคูณเจ็ด หาต่อค่ะ สิบสองคูณห้าเป็นหก สิบ ลบด้วยสิบเจ็ดรูท สามสิบห้าบวก หก เจ็ด สี่สิบ สอง อ้าว หกสิบบวกสี่สิบสองได้หนึ่งร้อยสองลบ สิบเจ็ดรูทสามสิบห้าอันนี้เราก็ได้คำตอบข้อที่หนึ่ง การคูณ ต่อไปการคูณของข้อที่สองเหมือนเดิมค่ะ คูณเหมือนเดิมเลยโยงไป ตัวนี้ ถ้ามันไม่มีตัวเลขแสดงว่าสัมประสิทธิ์มันคือเลขหนึ่ง ถ้าเรียนงงเรียนก็เขียนเลขหนึ่งไว้ งง เขียนหนึ่ง สามมันไม่มีตัวรูทข้างๆเขียนไว้ว่าเป็นรูทหนึ่งอ่ะสองก็เขียนไว้เป็นรูทหนึ่งอยู่ข้างหลัง จะได้ไม่งงสำหรับห้องท้ายๆ เอาห้ารูทหกมาคูณหนึ่งรูทหกนะคะเนี่ยหนึ่งรูทหกโยงมาตัวที่หนึ่ง ห้ารูทหกคูณหนึ่งรูทหกเอาสามสี่คูณกันห้าคูณหนึ่งได้ ห้า รูทหกคูณรูทหกได้รูทสามสิบ หก ต่อไป ห้ารูทหก เอามาคูณลบสองรูทหนึ่ง บวกคูณลบได้ลบ ห้าคูณสองเป็น สิบ รูทหกคูณกับรูทหนึ่งรูทหนึ่งนี่ครูเพิ่มนะคะเนี่ยจะได้ไม่งงคูณกับรูทหนึ่ง ก็ได้รูทหก ต่อไปตัวที่สาม นักเรียนก็นำลบสามรูทหนึ่งเนี่ยใส่เพิ่มเข้าไปจะได้ไม่งงลบสามรูทหนึ่งมาคูณกับหนึ่งรูทหกเป็นตัวที่สามก็จะได้ว่า ลบคูณบวกได้ลบสามคูณหนึ่งเป็น สามรูทหนึ่งคูณรูทหกได้รูท หก ต่อไปตัวที่สี่ อ้าว ลบสามรูทหนึ่งคูณลบสองรูทหนึ่งลบคูณลบก็เป็นบวก สามคูณสองก็เป็นหกรูทหนึ่งเราไม่เขียนก็ได้เอาเขียนก็ได้จะได้ไม่ลืม ต่อไปรากที่สองของสามสิบหกก็คือ ห้าคูณด้วยหก ตัวนี้บวกลบกันได้เลยคะเนี่ยเครื่องหมายเหมือนกันนำบวกลบกันได้ลบสิบ สามรูทหก บวกด้วย หกใช่ไหมคะเนี่ยหกรูทหนึ่งก็คือหกนั่นเอง ต่อไปห้าหกก็สามสิบ ลบสิบสามรูทหกบวกหก อ้าวหาคำตอบเลยสามสิบบวกหกก็สามสิบหกลบสิบสามรูทหก อันนี้ก็เป็นคำตอบที่สอง สำหรับการหาร การหารเวลาเราหารให้นำสุดตัวส่วน เอาไปคูณบนแล้วมาคูณล่างโดยเราจะเปลี่ยน เครื่องหมายหรือการสังยุกต์จากเครื่องหมายลบใช่ไหมคะส่วนมันเป็นลบแล้วก็จะเปลี่ยนไปเป็นเครื่องหมายบวกถ้าส่วนเป็นบวกนักเรียนก็เปลี่ยนเป็นลบ ดูข้อนี้ ดังนั้นสังยุกต์ของตัวนี้เอาครูเขียนคูณไว้ข้างนะก็คูณ อันนี้เรียกว่าเศษอันนี้เรียกว่าส่วนนำตัวส่วนไปคูณบนคูณล่างแล้วก็ เปลี่ยนเครื่องหมายคือสังสังยุกต์นั่นเองก็จะได้สาม รูทห้าบวกสามรูทสาม ส่วนด้วย สามรูทห้าบวกสามรูทสามจากนั้นนักเรียนก็คูณเหมือนเดิมเดี๋ยวครูจะโยงไว้ก่อน อ่ะสองมานี่ สองต้องออกไปครบทุกตัวค่ะเนี่ย สองมาคูณในตัวที่หนึ่งนี่ตัวที่สอง จากนั้นก็เป็นห้า ห้ามานี่ตัวที่สาม ต่อไปก็มานี่ เป็นตัวที่สี่ ตัวส่วนก็เหมือนกันค่ะเนี่ย อันนี้คือตัวที่หนึ่ง ต่อไปโยงมานี่ ได้ตัวที่สอง ต่อไปตัวนี้มาคูณตรงนี้ได้ตัวที่ สาม โยงมา ได้ตัวที่สี่ ทีนี้คูณ คูณให้ดูค่ะสองรูทห้าเห็นไหมคะเนี่ยโยงมาคูณกับสามรูทห้าสามสี่คูณกันสองคูณสามเป็นหก รูทห้าคูณรูทห้าได้รูทยี่สิบ ห้า ต่อไป มาตัวที่สองมานี่ สองคูณสามก็เป็นหก รูทห้าคูณรูทสามได้รูทสิบห้า ต่อไปตัวที่สามตัวที่สามคือตัวนี้ โยงมานี่ตัวที่สาม ห้าคูณสามได้สิบห้า รูทสามคูณรูทห้าได้รูทสิบ ห้า ต่อไปตัวที่สี่โยงมานี่ ห้าคูณสามได้สิบห้า รูทสามคูณรูทสามได้รูท เก้า ส่วน ข้างล่างนะคะเนี่ยตัวส่วนสามรูทห้า มาคูณตรงนี้สามคูณสามก็เป็น เก้ารูทห้ากับรูทห้าก็เป็นรูทยี่สิบห้า ต่อไปโยงมาไหนคะโยงมานี่ สามคูณสามก็เป็น เก้ารูทห้าคูณรูทสามก็เป็นรูทสิบ ห้า ต่อไปลบสามรูทสามมาคูณกับสามรูทห้าตัวที่สามเนี่ย ลบสามคูณลบสามได้ลบ เก้ารูทสามคูณรูทห้าได้รูทสิบ ห้า ต่อไป โยงมา ลบสามคูณสามได้ ลบ เก้ารูทสามคูณรูทสามได้รูท เก้าตัวไหนถอดรูทได้เราก็ถอด ยี่สิบห้าอันนี้ก็เป็นหก ยี่สิบห้าถอดรูทได้ห้า ตัวนี้รูทเหมือนกันนำมาบวกลบกันเลยค่ะได้ยี่สิบเอ็ด รูทเลยคะรูทสิบ ห้าบวกด้วย สิบห้า รูทเก้าถอดออกมาได้สามแล้วก็ส่วน ยี่สิบห้าเหมือนกันค่ะก็ได้เก้าคูณกับห้าตัวนี้เครื่องหมายต่างกัน ลบกันเลยต่อไปได้ลบ เก้ารูทเก้าถอดมาได้สาม ต่อไปได้นะคะ หกห้าก็เป็นสามสิบลบโอ้บวกยี่สิบเอ็ดรูทสิบห้า บวกสิบห้าคูณสามก็สี่สิบห้า โทษโทษสี่สิบห้า หารด้วยเก้า ห้าก็เป็นสี่สิบห้าลบเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สามสิบบวกสี่สิบห้าก็เป็นเจ็ดสิบห้าบวกยี่สิบเอ็ดรูทสิบห้า สี่สิบห้าลบยี่สิบเจ็ดก็เหลือสิบแปด อันนี้ก็เสร็จแล้วการหารโอ้โทษโทษต่อไปข้อที่สี่เหมือนกันค่ะนักเรียนเขียนไว้ข้างๆสังยุคของมันก็คือเอาตัวส่วนไปสองรูทห้าจากบวกก็เป็นลบรูทเจ็ดส่วนด้วยสองรูทห้าลบรูทเจ็ดคูณเหมือนเดิมคูณตัวแรกอ้าวตัวนี้ได้เลยคะได้สาได้หกรูทรูทห้ารูทห้าก็รูทยี่สิบห้าต่อไปสามรูทห้ามาคูณตรงนี้ข้างหน้ามันเป็นหนึ่งนะเนี่ยสามคูณลบหนึ่งก็ได้ลบสามรูทห้าคูณรูทเจ็ดก็รูทสามสิบห้าต่อไปเอาลบเจ็ดมาข้างหน้าลบเจ็ดเป็นเลขหนึ่งลบเจ็ดมาคูณตัวนี้ลบหนึ่งคูณสองได้ลบสองรูทเจ็ดคูณรูทห้าได้รูทสามสิบห้าต่อไปเอาลบเจ็ดมานี่ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งได้บวกหนึ่งรูทเจ็ดคูณรูทเจ็ดได้รูทสี่สิบเก้าส่วนด้วยอ่ะสองรูทห้ามาคูณสองรูทห้า สอง สองก็เป็นสี่รูทห้ากับรูทห้าเป็นรูทยี่สิบห้าต่อไปมานี่ค่ะอันนี้ก็มีสามสิบเป็นหนึ่ง สองคูณหนึ่ง สองคูณลบหนึ่งเป็นลบสองรูทห้าคูณรูทเจ็ดได้รูทสามสิบห้าต่อไปเอาเจ็ดนะคะเนี่ยเอารูทเจ็ดมาคูณข้างหน้ามันมีหนึ่งใช่ไหมเนี่ยก็เป็นบวกหนึ่งคูณสองได้สองรูทเจ็ดคูณรูทห้ารูทสามสิบห้าต่อไปมาคูณตัวนี้บวกคูณลบก็เป็นลบหนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นหนึ่งรูทเจ็ดคูณรูทเจ็ดได้รูทสี่สิบเก้า ยี่สิบห้าถอดรูทได้เดี๋ยวก็ถอดเลยก็เป็นหกคูณห้าตัวนี้บวกลบกันแล้วได้ลบห้ารูทสามสิบห้าบวกรูทสี่สิบเก้าถอดมาได้เลขเจ็ดส่วนด้วยสี่คูณรูทยี่สิบห้าก็คือห้าตัวนี้หมดพอดีลบด้วยรูทสี่สิบเก้าถอดมาได้เจ็ดต่อไปหกห้าก็สามสิบลบห้ารูทสามสิบห้าบวกเจ็ดส่วนด้วยยี่สิบลบเจ็ด สามสิบบวกเจ็ดก็สามสิบเจ็ดลบห้ารูทสามสิบห้าส่วนด้วยสิบสามอันที่จริงเราตอบแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือสามสิบเจ็ดส่วนสิบสามคอมมาอีกคำตอบหนึ่งก็คือลบสิบห้ารูทสามสิบห้าส่วนสิบสามโอเคนะคะ